โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตนะครับนะ ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ ผมจะเอาเป็นเรื่องstamina ก่อนนะครับนะอนาคตอะครับอีกไม่นานหรอกครับผมว่าน่าจะเดือนหน้าแหละครับต้องรอทางROM แจ้งมาอีกทีนะครับว่า ต่อไปเราจะฟาร์มวันละ720นาทีนะครับเพื่อนๆเย็ดเคฟังไม่ผิดครับ720อย่างโหดนะครับนะ ผมว่าขนาดเพื่อนๆดูนะครับขนาดตัวนี้ผมฟาร์ม300นาทีผมยังได้ตั้ง 4M4 ถ้าผมฟาร์ม720นาที ผมว่าอย่างต่ำก็13 13 14M ครับวันหนึ่งอะเย็ดเคโหดจัดนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับแต่ตัวรองเราอะ เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมก่อนนี่นะครับตัวรอง2ตัวเราจะไม่สามารถฟาร์มได้หรือฟาร์มได้นะครับมันเอาง่ายๆเลยก็ เพื่อนๆลองคิดนะครับเหมือนเราลงหอครับเมื่อเอาตัวหลักลงตัวรอง ก็ลงไม่ได้ เมื่อเราเอาตัวรองลงตัวหลักเราก็ลงได้แต่ไม่ได้ของนะครับประมาณนั้นนะครับเอาง่ายๆเลย stamina มันจะคิดเป็นรวมทั้ง3ตัวละครเลยนะครับ นะ ฟาร์มตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วตัวรองจะไม่มีผล นะตัวรองจะไม่มีประโยชน์อีกเลยนะครับแต่อย่าพึ่ง <laughs> แต่นะครับตัวรองก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับเอาไว้ขายของนะครับลบทิ้งแล้วก็สร้างพ่อค้าขึ้นมาให้มันได้คลาส2คลาส2หรือคลาส3ผมจำไม่ผิดมันจะวางขายของได้13ช่องนะครับเพื่อนๆเพราะว่า patch หน้าเงิน เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมก่อนนะครับ เงิน M จะรวมนะครับ นะเฮ้ยผมขนลุกเลยนะครับเย็ดเข้ อย่างโหดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาย้ายของจากตัวเด็ก มาไว้ในตัวหลักเรานะครับเงิน M มันจะรวม สมมุติผมมีเงิน 50M ไปดูในตัวเด็กเงินก็มี 50M เหมือนกันนะครับมันจะรวมเงิน M ด้วยนะครับ สมมุติตัวเด็กเราขายของ ได้ 100M เมื่อกดรับปุ๊บมันก็จะเด้งมาตัวหลักเราเลยนะครับนะ เงินนี่มันก็จะรวมทั้ง3ตัวละครนะครับ เฮ้ยเย็ดเค อย่างสุดนะครับ ถ้าผมสร้างพ่อค้ามา2ตัวแล้วเอาไปขาย ก็เป็น26ช่องใช่ไหมครับพ่อค้าเราอะแล้วเอาของตัวหลักเราอะเยอะๆอะเอาไปปล่อย ของไงตัวรองที่มันเป็นพ่อค้า2ตัวเราอะ อัดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อขายได้ปุ๊บเงินก็จะเด้งมาตัวหลักของเราเลยนะครับเพราะว่าเงินมันเป็นเงินรวมนะครับนะ เฮ้ยสุดจัดนะครับตรงเนี้ยผมว่ามันสุดมากเลยนะครับ นะ ถ้าใครมีข้อมูล แบบ เฮ้ยมาวันไหนก็เม้นบอกผมได้นะครับคุยกันได้นะครับนะเม้นบอกผมได้ด้วยนะครับ ผมว่ามันสุดนะครับ เนี่ย มีอีกอย่างนะครับเพื่อนๆ เมื่อ เราไปฟังเพลงอ่ะผมจะพาไป เมื่อเราไปฟังเพลงอ่ะ เราฟัง1นาทีเราจะได้3 stamina เลยนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ เราไปฟังเพลง1นาที เราจะได้3 stamina เมื่อเราฟัง ครบ30นาทีเราจะได้90นาที90 stamina นะครับ นะ ไอที่ผมพูด720นี้หมายถึงครบ option เลยนะครับนะฟังเพลงกดยาลูกศิษย์นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำ2อย่างนี้เราจะได้420นะครับเฮ้ย450ต้องขออภัยด้วยนะครับหลงเราจะได้450นาทีนะครับแบบไม่ต้องฟังเพลงแบบไม่ต้อง กินยานะครับแต่ถ้าเราฟังเพลง เราจะได้เพิ่มมาอีก90นาทีนะครับก็เป็น เท่าไหร่ครับ ก็เป็น540อ่ะ แล้วเราจะหายังไงให้มาได้720กินลูกศิษย์นะครับเพื่อนๆไปดองไว้เลยนะครับยาลูกศิษย์อ่ะ ผมมีไหมเนี่ยผมว่าผมไม่มีแน่เลยอ่ะ ยาลูกศิษย์ผมไม่มี โอ้โหมีศูนย์นะครับต้องไปดองไว้นะครับ ยาลูกศิษย์นี้ผมบอกเลยว่า <coughs> เพื่อนๆ ต้องสร้างตัวเด็กแล้วหาศิษย์มานะครับเพราะว่าเปลืองมากนะครับวันหนึ่งอ่ะมันจะกดได้6ครั้งนะครับ นะวันหนึ่งมันจะกดได้6ขวดนะครับขวดละ30อ่ะเพื่อนๆลองคูณนะครับ กดได้180นาทีอะครับแต่มันจะเปลืองมากนะครับแต่ถ้าใครสายฟาร์มแบบสุดจัดประหลัดบอกนี่ผมว่าน่ามีจัดแน่นอนนะครับนะก็รวมกันทั้งหมดก็ได้700ไอวันหนึ่งเราได้450ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ฟังเพลงอีก90นาที แล้วก็กดขวดยาอีก180ก็เป็น720นาทีนะครับวันหนึ่งนะครับเฮ้ย ผมต้องการอย่างนี้มานานแล้วนะครับอันนี้คือเอาใจสายฟาร์มเลยนะครับนะเพราะว่าอาชีพใหม่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาด้วยไหมครับมันจะมาด้วยกับ stamina 700ไหม อาชีพปืนนะครับ นะใครที่รออาชีพปืนแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ผมชอบมากนะครับรักมากเลยนะครับ ผมเคยหัวร้อนอยู่ครั้งหนึ่งตีบวกแตกแล้วลบเกมทิ้งนะครับไม่เกินชั่วโมงอะโหลดใหม่นะครับเพราะว่าอยู่ไม่ได้ นะได้เล่นเกมนี้แล้วอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยสมมุติตัวรองเราขายของได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตัวรองเราขายของเมื่อเรากดรับปุ๊บ เงินก็จะขึ้นกับตัวหลักเราด้วยนะครับ นะเพราะว่ามันดีมากครับ ชอบนะไม่ต้องแบบมาเสียเวลานั่งย้ายของอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ เกมมันทำพัฒนามาดีเรื่อยๆนะครับ <coughs> นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อาชีพที่แบบถูกใจเลยนะครับ ผมว่ามีสไน อันเดียว <laughs> สไนนะครับ แต่ถ้าปืนมาผมไม่แน่ใจว่าปืนมันจะฟาร์มสู้สไนได้ไหมพอครับ เพราะว่าปืนอ่ะมันผมเห็นมันยิงมันช้านะครับนะ ผมว่าน่าจะฟาร์มไม่สู้ ผมว่าน่าสไนน่าจะโนหนึ่งนะครับนะเรื่องการฟาร์มนะครับ เรื่องอื่นนี่ <laughs> อยู่ท้ายสุดนะครับสไนนี่เรื่องอื่นอยู่ท้ายสุดนะครับ ถ้าของไม่ถึงนะ แต่ถ้าเรื่องฟาร์มนี่โนหนึ่งนะครับ ไม่มีอาชีพไหนสู้ได้นะครับ แต่ก่อนอะ เจเนโนหนึ่งนะครับ นะเมื่อสไนมีคลาสสี่เท่านั้นแหละครับ หายเลยนะครับเจเนผม <laughs> ตกเลยนะครับ เนาะ ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงก็เม้นถามผมได้นะครับ หรือใครที่มีข้อมูลเยอะก็เม้นบอกกันได้นะครับนะเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ คุยกันเนาะ โอเคนะครับ ผมจะให้มานะครับ ขนาด ผมฟาร์ม300นาทีนี่ผมยังได้สัก 4M นะครับ นะแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ย คล้ายๆ Knight อย่างเงี้ยครับ Knight ผมฟาร์ม 450 นาทีเมื่อวานเนี่ยครับผมได้ 2M นะครับ <laughs> นะมันต่างกันนะครับสไนเรายิงออกไปทีละ 3 ดอก แล้วถ้าเราฟาร์มออฟไลน์นะครับเพื่อนๆ แนะนำให้ทำ ASPD 480 นะ ตัวไหนนะครับ นี่ตัวนี้ยิงไวนี่นะครับ เนี่ย ATK ATK SPD นะครับ ทำให้มันได้ 480 นะครับ เราจะได้ยิงไวนะครับ นะ มันไม่เหมือนหน้าจอเรายิงนะครับ หน้าจอเรายิงจะยิง 3 ดอกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ผมเอาตัวรองไปยืนดูนะครับ มันยิงดอกเดียว ตุ้ม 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 ยิงแบบ 480 ดอกเดียวอะครับ เย็ดเข้ต้องฟาร์มออฟไลน์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าฟาร์มออฟไลน์กับฟาร์มธรรมดา มันทำไมมัน เอ้ยฟาร์มออฟไลน์กับไม่ฟาร์มออฟไลน์ ถ้าฟาร์มเฉยๆอ่ะเราจะยิงซ้ำนะครับ ตัวหนึ่งอ่ะ3ดอกก็จะตายนะครับ แต่ถ้าเราฟาร์มออฟไลน์อ่ะ ยิง 480อ่ะดอกเดียวเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ เย็ดเข้ นะผมว่าน่าจะเอาใจสายเติม ผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับ เดือนละ 250 เองนะครับ นะเนี่ยเติมเงินเนี่ย เดือนละ 250 แล้วก็จะได้บัตร VIP บัตรนี้มานะครับ เดือนหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าคุ้มนะ เมื่อเราฟาร์ม 750 นาทีต่อวันอะผมว่าคุ้มแน่ นะครับผมว่าคนนี้น่าจะย้ายมาสไนมากนะครับนะหรือว่าทำของสไนนะครับ ถ้าใครสวิปเป็นอาชีพสไนก็ทำของสไนไว้เลยนะครับ นะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาผมก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่อยากยืดยาวอะไรมากมายนะครับนะ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ขอแค่10ไลค์ก็พอนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ